กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ช่วงที่ผ่านมาย้อนกลับไปสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ประเด็นเรื่องของธนาคารในอเมริกาในยุโรปเนี่ยเขย่าตลาดการเงินทั่วโลกเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้ข่าวอาจจะเบาๆลงไปแต่สถานการณ์จบแล้วหรือยังแล้วเรามีโอกาสในการลงทุนหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณเท็ดดี้ อีริกสันนะครับผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโสผู้จัดการกองทุนของบลจ.บางกอกแคปิตอลอยู่ในสายคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเท็ดดี้ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะถ้ามาประเมินนะคะผ่านมาในช่วงระยะเวลา1สัปดาห์กว่านะคะเราประเมินผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างธนาคารในสหรัฐนะคะรวมไปถึงธนาคารในยุโรปซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่อยู่พอสมควรอย่างเครดิตสวิสยังไงบ้างคะ
ครับ ผมว่าในแง่การประเมินนะครับ ก็มองว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียนะสำหรับวิกฤตครั้งนี้นะฮะก็สำหรับข้อดีครับคือเราประเมินว่าตัวปัญหาสภาพคล่องธนาคารน่ะที่เป็นประเด็นครับจะช่วยลดความร้อนแรงนะครับของอัตราเงินเฟ้อนะครับลดความร้อนแรงตัวการเติบโตเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งตรงนี้ ทางธนาคารกลางก็อาจจะไม่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยเยอะนะครับ ซึ่งก็ตรงนี้ก็เป็นว่าแบบว่าถ้าเป็นปัจจัยบวกตัวเศรษฐกิจแง่แบบไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยเยอะไม่ต้องช็อคตลาด แต่ทีเนี้ยครับเราประเมินว่าภาคธนาคารนะครับยังมีความเปราะบางค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ขนาดเล็กครับ
ครับ
ที่พอเขาขนาดเล็กเองเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องของความเสี่ยงสภาพคล่องตัวขนาดเล็กนะครับในแง่ของการปล่อยเงินกู้เนี่ยหรือว่ากลัวว่าคนจะมีคนมาถอนเงินเนี่ยธนาคารขนาดเล็กก็อาจจะต้องแบบอะไรต้องพยายามรักษา เงินทุนไว้เงินฝากไว้ต้องแบบพยายามไม่ไปปล่อยกู้มากเกินไปครับตรงนี้เรามองว่าก็จะชะลอการเติบโตเศรษฐกิจครับก็ตรงนี้อาจจะนำไปสู่เศรษฐกิจที่ชะลอตัวนะครับแล้วก็ถ้ากรณีที่รุนแรงหน่อยก็อาจจะชะลอตัวแบบถดถอยนะฮะอย่างรุนแรงทำให้เฟดต้องกลับมาลดดอกเบี้ยอย่างรุนแรงครับ
อืม ครับ แล้วอย่างประเด็นเรื่องโคโค่บอนด์ของสวิสเครดิตสวิสเนี่ยนะครับที่ถูกจัดให้เป็น default ทั้งหมดเลยแล้วคนก็ไม่ได้รับเงินคืนเลยเนี่ยมันจะกระทบลุกลามตลาดตราสารหนี้ไหมครับ
ครับจริงๆเป็นคำถามที่แบบฮอตฮิตตอนนี้เลยนะครับก็โคโค่บอนด์ครับจริงๆแล้วอ่ะผลกระทบสมมุติถ้าเรามองโดยตรงเนี่ยก็คือมันจะกระทบโดยตรงกับคนที่ถือโคโค่บอนด์โดยตรงอ่ะจะมีพวกสถาบันในสหรัฐยุโรปเนี่ยจริงๆใกล้ๆบ้านเรามีสิงคโปร์อย่างเงี้ยบ้านเราไม่ ก็ตรงนี้จะเป็นโดยตรงเลยนะครับที่จะกระทบแบบที่แบบเหมือนถูกตัดมูลค่าเหลืออะไรเงี้ยนะครับแต่ทีเนี้ยโดยอ้อมเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของพวก sentiment ทั้งหลายนะครับก็อาจจะแบบเกิดความกลัวเกิดขึ้นนะครับคนตกใจคนแห่ถอนเงินอะไรเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะกระทบโดยรวมนะครับรวมทั้งบ้านเราก็โดนแบบโดนเทขายด้วยเพราะความกลัวนะครับนี่คือในระยะ นะครับในระยะยาวมาก็อาจจะมองว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่นะครับธนาคารกลาง ต้องลดดอกเบี้ยเพราะเศรษฐกิจเกิดการชะลอตัวครับถ้าบ้านเราเองนะฮะก็เรื่องของการส่งออกอาจจะโดนกระทบเพราะเศรษฐกิจโลกชะลอตัว
ค่ะทีนี้เรามาประเมินกันบ้างนะคะจากอุตสาหกรรมดังกล่าวนะคะแน่นอนว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้แล้วล่ะว่าในโซนของยุโรปเองนะคะถ้าหากว่าธนาคารเกิดประสบปัญหาแบบนี้เนี่ยนะคะอุตสาหกรรมต่อเนื่องออกไปมันจะมีอุตสาหกรรมไหนบ้างคะเพราะว่าก็มีการรายงานอยู่พอสมควรเหมือนกันว่าสถาบันการเงินที่เขาขาดทุนเนี่ยก็เป็นการขาดทุนจำนวนมหาศาลเหมือนกันนะคะ
ครับผมในแง่ของผลกระทบในระดับอุตสาหกรรมครับเราต้องมองอย่างนี้ครับว่าภาคธนาคารถือเป็นแบบเหมือนเสมือนหัวใจครับหรือว่าเป็นระบบอะไรระบบโลหิตนะระบบเลือดของเศรษฐกิจเลยนะครับเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมากับระบบแบงก์ อุตสาหกรรมอื่นๆจริงๆแล้วถ้าพูดตรงๆก็คือจะกระโดดกระทบกันหมด แต่ในครั้งนี้เองเนี่ย ตัวที่อุตสาหกรรมนะที่โดนกระทบเป็นอุตสาหกรรมแรกๆจะเป็นเรื่องของพวกกลุ่ม tech ครับ tech ขนาดเล็กพวกสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็กลุ่มพวก
ครับ
SME ขนาดนะครับเนื่องจากตัวแบงก์ที่มีประเด็นจะเป็นแบงก์ ถ้าเป็นนับเครดิตสวิสนะครับจะเป็นนับจะเป็นแบงก์ขนาดนะครับอย่างในสหรัฐเองก็จะเป็น SVB อย่างเงี้ยเป็นแบงก์ขนาดนะครับซึ่งเรามองว่าจะเป็นกลุ่มพวกนี้โดนก่อนนะครับแล้วก็ถ้าทางการเองเนี่ยถ้าเฟดเองเนี่ยหรือว่าทาง ECB เองไม่ได้มีมาตรการอะไร support หรือ take action เร็วพอก็อาจจะลุกลามไปสู่อุตสาหกรรมอื่นๆได้ด้วย
ครับ ครับ งั้นเราสรุปกันเลยดีกว่าครับโอกาสในการลงทุนที่อเมริกาที่ยุโรปตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าลงทุนหรือว่าเรายังแนะนำให้หลีกเลี่ยงอยู่ครับ
ครับเราประเมินว่าตลาดน่าจะผันผวนนะครับพอสมควรเลยนะครับเราแนะนำนะครับให้ลงทุนอย่างระมัดระวังครับก็ใครมีหุ้นนะครับในพอร์ตเราแนะนำว่าอาจจะคือถ้ามี benchmark ถ้ามีดัชนีชี้วัดจะลงทุนที่ต่ำกว่าดัชนีชี้วัดนะครับถือเงินสดมากขึ้นนะครับหรือนำเงินสดไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ปลอดภัยอย่างพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าถังทองคำเองนะครับทาง BCAP เองเนี่ยมีกองทุนที่อยากแนะนำนะครับว่า เป็นกองทุนที่เหมาะสมในสถานการณ์แบบนี้นะก็คือกองทุน BCAP GMA แล้วก็ GMA Plus นะครับ GMA ก็เป็นมีตราสารหนี้เยอะนะครับสำหรับผู้ที่ไม่อยากเสี่ยงสูงนะครับ GMA Plus ก็จะเป็นตราสารหนี้น้อยหน่อยทำหุ้นเยอะหน่อยครับผู้ที่รับความเสี่ยงได้สูงขึ้นนะครับ
ครับ
ก็เนี่ยจะมีการกระจายความเสี่ยงในสินทรัพย์ครับแล้วก็ที่สนใจสามารถติดต่อได้ในธนาคารกรุงเทพครับทุกสาขาครับ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณเท็ดดี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ